สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอหัวข้อที่ 4 กิจกรรมการสตรีและสถาบันครอบครัว กระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ค่ะ
1นายนพเก้าชัยหัก
2นางสาว Ramita จันทโคตรค่ะ
3นางสาวณัฐฐา ชัยพักค่ะ
4 นางสาวทิวรินทร์วงแก้วค่ะ
และดิฉันนางสาวพนิดาบัวพาค่ะ
นโยบายกิจกรรมการสตรีและสถาบันครอบครัว 1. เสนอแนะนโยบาย ยุทธศาสตร์ แผนงาน และมาตรฐานการปฏิบัติงานเกี่ยวกับการส่งเสริมการพัฒนาศักยภาพ การคุ้มครองพิทักษ์สิทธิ การเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่สตรีครอบครัว ผู้ประสบปัญหาจากการค้าประเวณี และผู้แสดงออกที่แตกต่างจากเพศโดยกำเนิด 2. ส่งเสริมสนับสนุนและประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนและองค์การระหว่างประเทศในการดำเนินการตามนโยบาย พันธกรณี อนุสัญญา และความตกลงระหว่างประเทศเกี่ยวกับสตรีครอบครัวผู้ประสบปัญหาจากการค้าประเวณี และผู้แสดงออกที่แตกต่างจากเพศโดยกำเนิด 3. เสริมสร้างมาตรการกลไกในการพัฒนาศักยภาพ ความเสมอภาคและความเท่าเทียมระหว่างเพศ การคุ้มครองและพิทักษ์สิทธิสตรีและผู้แสดงออกที่แตกต่างจากเพศโดยกำเนิด การป้องกันการค้าประเวณีและคุ้มครองผู้ประสบปัญหาจากการค้าประเวณี การคุ้มครองสวัสดิภาพบุคคลในครอบครัวและการสร้างความเข้มแข็งให้สถาบันครอบครัว
4. ส่งเสริมและสนับสนุนให้มีการจัดตั้งการดำเนินงาน การรับรองและการสร้างความเข้มแข็งขององค์กรภาคเอกชนด้านสตรีและครอบครัว รวมทั้งองค์กรอื่นที่เกี่ยวข้อง 5. บริหารจัดการและพัฒนาระบบเทคโนโลยีสารสนเทศด้านสตรี ครอบครัว ผู้ประสบปัญหาจากการค้าประเวณี และผู้แสดงออกที่แตกต่างจากเพศโดยกำเนิด เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ในการแก้ไขและพัฒนาสตรีครอบครัว 6. จัดบริการสวัสดิการสังคม การให้ความช่วยเหลือ คุ้มครอง แก้ไข เยียวยา บำบัด ฟื้นฟู และพัฒนาศักยภาพของสตรี ผู้กระทำหรือผู้ถูกกระทำด้วยความรุนแรงในครอบครัว ผู้ที่ถูกศาลสั่งคุ้มครองสวัสดิภาพ
ปฏิบัติการอื่นใดตามที่กฎหมายกำหนดให้เป็นอำนาจหน้าที่ของกรมหรือตามที่รัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีมอบหมาย นโยบายกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ตระหนักว่าบุคคลย่อมมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ และพัฒนาสังคมมนุษย์และอย่างยั่งยืน คือการพัฒนาคนทุกกลุ่มให้เป็นทุนทางสังคม เพื่อจะได้ร่วมมือกันนำพาสังคมให้พึ่งพาตนเองได้ มีความสมานฉันท์และเป็นส่วนหนึ่งของสังคมโลก จึงได้กำหนดนโยบายดังนี้ 1. นโยบายการพัฒนาสังคมโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เป็นหน่วยงานหลักในการบูรณาการทำงานทุกภาคส่วน เพื่อช่วยเหลือพัฒนาทุกภาคส่วน แก้ไขปัญหาและเฝ้าระวังปัญหาทางสังคม มีตัวชี้วัด การพัฒนาสังคมและประสานหน่วยงานต่างๆ เพื่อเตือนภัยทางสังคมเพื่อให้เป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน
2. นโยบายการเสริมสร้างความมั่นคง การดำรงชีวิต เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นคงในที่อยู่อาศัย สร้างโอกาสในการมีที่อยู่อาศัยถาวร ได้มาตรฐาน เป็นของตัวเอง และมีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถสร้างเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว ชุมชน และสังคม เพื่อไปสู่ชุมชนที่น่าอยู่อย่างยั่งยืนต่อไป ด้วยการจัดสร้างที่อยู่อาศัยที่ได้มาตรฐานในชุมชน มีสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม พร้อมระบบสาธารณูปโภค โครงการบ้านเอื้ออาทร 3. นโยบายการพัฒนาสถาบันครอบครัวให้แข็งแรง เพื่อให้ประชาชนสามารถช่วยเหลือตนเอง ครอบครัว และชุมชน ด้วยการพัฒนาศักยภาพของประชาชนกลุ่มเป้าหมายให้มีความสามารถมีส่วนร่วมในการพัฒนาชุมชนให้เข้มแข็ง เป็นการพัฒนาสังคมอย่างยั่งยืน 4. นโยบายการพัฒนาศักยภาพทุกกลุ่มเป้าหมายของกระทรวง เน้นการทำงานเชิงรุก เช่น กลุ่มเป้าหมายที่เป็นเด็กและเยาวชน เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ กล้าแสดงออก สามารถอยู่ร่วมกันในสังคม เป็นผู้นำของชุมชนและสังคมอย่างแท้จริง เป็นกลไกของภาครัฐในการเข้าถึงปัญหาและความต้องการที่แท้จริงของประชาชนในพื้นที่
5. นโยบายการจัดสวัสดิการสังคมเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้แก่เด็ก เยาวชน สตรี คนพิการ และผู้สูงอายุที่ประสบปัญหาได้รับการบริการอย่างทั่วถึงและเป็นธรรม โดยการจัดสวัสดิการสังคม ได้อย่างปกติสามารถช่วยเหลือตนเองได้โดยไม่เป็นภาระของสังคม 6. นโยบายการคุ้มครองสิทธิ ความเสมอภาคและความเป็นธรรม เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายของกระทรวงได้รับการคุ้มครองสิทธิและส่งเสริมสนับสนุนให้ได้รับบริการตามสิทธิด้านต่างๆ ตามกฎหมาย 3 ฉบับได้แก่ พระราชบัญญัติคุ้มครองนโยบายกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ เด็ก พ.ศ. 2546 พระราชบัญญัติส่งเสริมการจัดสวัสดิการการสังคม พ.ศ. 2546 และพระราชบัญญัติผู้สูงอายุ พ.ศ. 2546 เช่น บริการการทางแพทย์ การศึกษาศาสนา การประกอบอาชีพ การพัฒนาตนเอง เป็นต้น 7. นโยบายการพัฒนาการบริหารจัดการโดยการพัฒนาระบบงานให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลมีความชัดเจนในทิศทาง เพื่อเป็นหน่วยงานหลักในการจัดระบบข้อมูลสารสนเทศ การชี้สถานการณ์ทางสังคมเพื่อให้หน่วยงานต่างๆ ได้ใช้เป็นแนวทางกำหนดนโยบายร่วมกันโดยมีการปรับปรุงกฎระเบียบให้เอื้อต่อการทำงานลดขั้นตอนการให้บริการเพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับบริการที่รวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เร่งรัดการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้มีทักษะ และปรับทัศนคติเพื่อรองรับการทำงานของกระทรวง โดยการทำงานของข้าราชการต้องปรับแนวคิดในการให้บริการประชาชนโดยยึดประชาชนเป็นศูนย์กลาง กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ